ตั้งแต่เกิดมาฉันจำความได้ ปู่ย่าตายายสอนไว้ให้จดให้จำ
พื้นดินที่เดินเหยียบย่ำหล่อล้อมให้ด้วยหัวใจ มีน้ำตกใสไหลเย็นคือบ้านเรา
แสงจันทร์ส่อง เมื่อมองฟ้าตรงที่เก่า ลมโชยเหน็บหนาวคิดถึงบ้านเราเคยพักพิง
เห็นรอยยิ้มวันสดใส ดังกระทงสายแม่ปิง เหมือนชีวิตคนไหลลอยไป ลอยมา ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่เลือนเมืองตาก จะมีพลังแข็งแรงยิ่งเจ้าตากสิน จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน ด้วยพระบุญบารมีเจ้าตาเกรียงไกร
บนเมืองตาก จากไปหัวใจไหว วัน หากคิดถึงฉันคิดถึงกันจงรีบคืนถิ่น
ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่เลือนเมืองตาก จะมีพลังแข็งแรงยิ่งเจ้าตากสิน จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน ด้วยพระบุญบารมีเจ้าตาเกรียงไกร
มนเมืองตากจากไปหัวใจไหว หวั่น หากคิดถึงฉันคิดถึงกันจงรีบคืนถิ่น ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน
ค่ะเปิดมาด้วยบทเพลงมนต์เมืองตากค่ะต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะในรายการวันนี้รายการพิเศษค่ะบอกเล่าเก้าสิบกับพ่อเมืองตากค่ะประจำวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะคะเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยงกันเลยทีเดียวค่ะผ่านทางคลื่นวิทยุอสมทตาก FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ผ่านไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook อสมทตากกันอีกด้วยถ้าใครเนี่ยรับฟังอยู่ทางวิทยุนะคะแล้วก็อยากจะมีคำถามอะไรข้อสงสัย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในไลฟ์สด Facebook Page อสมทตากกันได้เลยค่ะวันนี้นะคะดิฉันนางสาวกนกวรรณไทยแท้ค่ะก็อยู่กับพ่อเมืองตากของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ผู้ว่าสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์กันด้วยนะคะวันนี้ท่านมาเองเลยค่ะ วันนี้ก็ จะมีประเด็นเนี่ยมาบอกเล่าเก้าสิบให้กับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ก็ก่อนอื่นต้อง กล่าวสวัสดี ผู้ที่รับชมรับฟังรายการบอกเล่าเก้าสิบกับพ่อเมืองตากนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ที่จริงผมต้องมาทุกเดือนแต่เนื่องจากช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาผมมีภารกิจต้องเดินทางไปราชการก็เลยมอบหมายท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดมั่งให้ท่านรองท่านหนึ่งได้มาพบครับ
ค่ะ
ก็มาเล่าเรื่องต่างๆซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีซึ่งผม มีภารกิจที่มาพบด้วยตัวเองนะครับก็เห็นตัวจริงตัวจริงๆมานะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณแสดงความดีกับน้องกนกวรรณไทยแท้หรือดีเจอเราด้วยเพราะเนื่องจากว่าได้มีการส่งเข้าประกวดเป็น
ค่ะ เด็ก
เด็กดีและเยาวชนของจังหวัดตากก็ผ่านการคัดเลือกโดยได้รับการคัดเลือกในสาขาสื่อสารมวลชนก็ขอ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แสดงความดีและขอให้ ทำดีต่อๆไปเผื่อได้ ส่งเข้าประกวดระดับประเทศได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีอยู่ 2-3 เรื่องที่สำคัญเรื่องแรกก็อยากจะมา
ค่ะ
เล่าให้เราฟังถึงเรื่องช่วงนี้นะครับสถานการณ์ในเรื่องการเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยกระแสกำลังมาแรงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
จังหวัดเองร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดตากนะครับแล้วก็ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่ว่าจังหวัดตาก77 70 76 บวก 1กรุงเทพมหานครนะครับก็มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องการเลือกสมาชิก
ใช่
วุฒิสภานะครับซึ่ง
หรือสว
หรือสวเรานะครับซึ่งเมื่อวันที่
ค่ะ
20 คือเมื่อวานนะครับเป็นวันแรกที่เรามีการรับสมัคร
ค่ะ อืม
เลือก ผู้ที่สนใจที่จะเป็นวุฒิสภานะครับก็รับสมัครของเราก็คือที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั้ง9อำเภอนะครับซึ่งเมื่อวานผมกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผอ.กรรมการเลือกตั้งนะครับก็ไปเยี่ยมหน่วยที่รับสมัครนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ที่อำเภอเมืองก็บรรยากาศก็ มีเรื่องของเตรียมความพร้อมทุกอำเภอก็มีการเตรียมพร้อมอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็เริ่มรับสมัครเมื่อวานก็มีผู้สนใจมาสมัครพอสมควรนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งจริงๆเรารับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะ
20 คือเมื่อวานจนถึงวันศุกร์ที่ 24 พฤษภานะครับโดยไปขอใบสมัครและสมัครได้ณที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ อืม
8:30 ถึง 4:30 เย็นตอนเย็น
วันเวลาราชการนั่นเองค่ะ
วันทางการนะครับซึ่ง ก็มีหลักฐานต่างๆที่เรา ประกาศไปแล้วนะครับถ้าอยากอาจจะไปดูใน
ค่ะ
ที่ทุนสมบัติทั่วไปนะครับรวมทั้งค่าสมัครของเราก็คือ
คุณสมบัติ ได้
2,500 บาทนะครับ
2,500
ก็ลองดูนะครับแล้วก็จะมีการเลือกระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศนะครับซึ่งเขามีไทม์ไลน์กำหนดไปแล้วนะครับก็คือระดับจังหวัดเนี่ยระดับอำเภอจะมีการเลือกคือวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
9 มิถุนา
อ๋อ
เลือกระดับอำเภอนะครับระดับจังหวัดก็จะเป็นวันที่
วันที่ 9ค่ะ
16 มิถุนายนนะครับแล้วระดับประเทศก็คือวันที่
ค่ะ
26 มิถุนายนนะครับซึ่งนี่เป็น
อืมเดือนมิถุนาทั้งเดือนเลยค่ะ
ทั้งเดือนเลยก็คืออำเภอจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศก็เชิญชวนนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็นวุฒิสภาก็ไปสมัครกันได้นะครับซึ่งเมื่อวานไปดูก็แต่ละอำเภอก็มีความเตรียมพร้อมแล้วก็มีการ
ค่ะ
รณรงค์ประชาสัมพันธ์ซึ่งพรุ่งนี้นะครับผมก็
อืม
นัดคณะกรรมการการคัดเลือกระดับจังหวัดและหน่วยงานเกี่ยวข้องเพื่อประชุมเตรียมความพร้อมอีกนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านใดสนใจเรื่องแรก
ค่ะเดี๋ยวน้องออยขอมาพูดคุณสมบัติของสมาชิกวุฒิสภาคร่าวๆกันหน่อยค่ะบางท่านอาจจะยังสงสัยกันอยู่นะคะก็คือข้อแรกเลยเนี่ยต้องเป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิดค่ะเป็นแบบว่าต่างประเทศไม่ได้นะชาวต่างชาติไม่ได้ค่ะ2นะคะอายุค่ะไม่ต่ำกว่า40ปี
ครับ
แล้วก็ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์และการทำงานเนี่ยที่ท่านสมัครเนี่ยไม่น้อยกว่า10ปีนั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
มีหลายสาขาอาชีพนะ20 อาชีพนะครับ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปร่วมกับทาง
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการ kick off เปิดในเรื่องการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องการเลือกวุฒิสภานะครับสมาชิกวุฒิสภาใช้คำว่าเลือกนะไม่ใช่เลือกตั้งใช้คำว่าเลือกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อารับเลือกนะคะไม่ใช่เลือกตั้ง
เลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ไม่มีคำว่าตั้งนะเลือกเฉยๆใช่ครับโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ใช่ถ้าเลือกตั้งนี่จะเป็นสส ค่ะ
เรื่องที่สองนะครับทางกระทรวงมหาดไทยเองนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงปีแห่งมหามงคล เนื่องในวโรกาสงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2517 นะครับซึ่งเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยเองนะครับได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการของระดับประเทศนะครับให้มีการจัดโครงการเดินวิ่งปั่นธงตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม
ค่ะ
2567 นะครับโดยเราจะมีการวิ่งทั่วประเทศนะครับและนำธงดังกล่าวเข้าไปสู่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเบื้องต้นจังหวัดได้มีการแบ่งมอบภารกิจและก็มีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่
อืม
16 นะครับโดยมีท่านรองสุรพลวงศ์สุขพิฐานรองผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยจริงๆเนี่ยทั่วประเทศจะมีทั้งหมด10สาย
ค่ะ อา
แบ่ง 10สายโดยจะวิ่งจากชายแดนทั้งหมดของจังหวัดตากเราจะอยู่สายที่1ก็คือจะเริ่มต้นที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
10 สาย ค่ะ อืมแม่ฮ่องสอน
วิ่งมาที่ เชียงใหม่แล้วก็มาที่ลำพูนแล้วมาที่ลำปางแล้วก็ลำปางส่งต่อให้จังหวัดตากและจังหวัดตากจะส่งต่อให้ไปที่สุโขทัยนะครับแล้วสุโขทัยก็จะส่งต่อไปที่กำแพงเพชรเสร็จแล้วก็จะไปรวมกันที่นครสวรรค์นะครับมันจะมี
ค่ะ ลำปาง อ๋อ
ทางภาคเหนือจะมี2สายรวมแต่นครสวรรค์ก็วิ่งต่อเข้าไปกรุงเทพมหานครซึ่งเบื้องต้นนะครับคาดว่านะครับ
อ๋อ
จะวิ่ง จากแม่ฮ่องสอนแล้วก็จะถึงเรากำหนดคร่าวๆนะครับโดยจังหวัดจะจัดงานระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 มิถุนายน
มิถุนายน ค่ะ
2517 โดยวิ่งจากสายที่ 1 อย่างที่ผมนำเรียนนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราจะมีจุดรับระหว่างจังหวัดตากกับลำปางบริเวณอำเภอสามเงา นะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าสามเงาเป็นเขตรอยต่อกับทางนู้นของเขาก็เป็นผ่านพลิกเบื้องต้นเราได้กำหนดจุดไว้คร่าวๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจุดที่เราจะส่งต่อให้ทางสุโขทัยก็คือ ของอำเภอเมืองส่งต่อให้ ที่จะอยู่ติดกับอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับอันนี้
บ้านด่านลานหอย
คร่าวๆซึ่งในวันที่รับธงเสร็จแล้วเราก็จะเอาธงนั้นมาเฉลิมฉลองที่ หอประชุมศาลากลางจังหวัดนะครับจะมี
อืม
พิธีต่างๆนะครับมีการแสดง ศิลปะวัฒนธรรมมีการจัดแสดงนิทรรศการรวมทั้งมีการบรรเลงเพลงสรรเสริญ
อืม
บรรเลงเพลงก็เรียกพระราชนิพนธ์นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ย
อ๋อเพลงพระราชนิพนธ์
เราหาฟังยากนะครับ
ใช่ค่ะ
นานๆเราถ้าเด็กๆรุ่นใหม่นี่จะไม่ค่อยได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์
อุ๊ย
เราเบื้องต้นเราได้ความนาจากมทบ 310 ซึ่งที่ผ่านมา
อืม
น้องออยเคยได้ยินเนาะ
เออหนูชอบร้องด้วย
มทบ
แล้วก็ชอบฟังของดนตรีของทหารค่ะ
ใช่ จะมาบรรเลงให้เราฟังแล้วก็รับชมการแสดงของศิลปวัฒนธรรมของพื้นบ้านเราเพื่อเป็นการเฉลิมนะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะครับแล้วช่วงระหว่างที่ธง
อืม งานยิ่งใหญ่ ค่ะ
วิ่งเดินเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ผ่านเนี่ยพี่น้องชนสามารถ
ค่ะ
ร่วมได้นะครับเดินก็ได้วิ่งก็ได้ขี่จักรยานก็ได้นะครับ
ใคร อ๋อ ก็คือแบบใครอยากเข้าร่วม
ทุกอำเภอ ใช่อำเภอที่ผ่าน
ถ้าสนใจนี่คือต้องไปแบบบอกใครไหมคะ?
ไม่เลยครับเดี๋ยวเราจะมอบหมายให้ทางอำเภอที่เป็นจุดผ่านซึ่งจุดแรกที่จะผ่านคืออำเภอสามเงามาอำเภอบ้านตาก
ค่ะ
มาอำเภอเมืองเสร็จแล้วก็มาตั้ง
อ๋อ
เฉลิมฉลองที่หอสารการจังหวัดเสร็จแล้วก็ไปอำเภอเมืองผ่านไปทางเส้นก็คือเนี่ยผ่านอบต.น้ำลืมนะครับ
ศาลากลาง อืม
ไปอบต.วังประจบไป
อ๋อ ไปทาง
โป่งแดงตรงนู้น
สุโขทัย
สุโขทัยแล้วก็ตรงนั้นเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านหรือถ้าไม่ผ่านสนใจที่อยากมาวิ่งก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีประชาสัมพันธ์ไหมว่าเวลานั้นวิ่งอะไรนะครับซึ่งตอนนี้กำลังให้ทางที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับทำเส้นทางให้ถูกต้องแล้วมีจุด
อืม ประชาสัมพันธ์
พักจุดในที่จะมีการเฉลิมฉลองตรงไหนระหว่างทางด้วยนะครับก็
ค่ะ อ๋อ
เชิญชวนนะครับเดี๋ยวได้กำหนดการยังไงแล้วผมจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งก็นี่
ใช่ค่ะ
เชิญชวนพี่น้องชนเพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านในโอกาสที่ท่านเจริญพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2517นะครับ
ค่ะ
โดยวันที่28นะครับผมกับผู้ว่าการจังหวัดทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครจะไปร่วมพิธีรับพระราชทานธงนะครับที่
อื ม
บริเวณเขาเรียก ลานคนเมืองศาลาการว่าการกรุงเทพมหานครวันที่8ตอนเช้านะครับ ผู้ว่าการจังหวัดต้องไปรับธงร่วมกันตรงนั้นนะครับก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากร่วมครับอันนี้เป็นอันแรก
อืม ค่ะ ก็ต้องติดตามกันไว้ด้วย เดี๋ยวทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตาก แล้วก็อสมทตากของเราเนี่ย ก็จะมาเผยแพร่กันนะคะ
เดี๋ยวผมอาจจะเชิญอสมทไปร่วมถ่ายทอดสดเนาะ
ได้เลยค่ะ
ไลฟ์สดตรงนั้นให้พี่น้องได้ชมว่าวันนี้ธง
บรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศเป็นยังไงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นมหามงคลนะครับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับทุกกลุ่มอาชีพจะร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับโดยใช้ธงตามสัญลักษณ์แสดงถึงความจงรักภักดีตอนนี้มีคนยื่นความประสงค์ที่จะขี่จักรยานเราหลายเยอะนะครับ
อืม
เดี๋ยวรู้สึกว่า หลายสิบคันเป็นร้อยคันได้นะครับที่อยากจะมาร่วมนะครับก็ลองดูแล้วกัน
รอติดตามค่ะ
ขี่ก็ได้นะครับ
เราไปปั่นก็ได้นะคะ
ปั่นก็ได้ครับได้ก็อันนี้เป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นจักรยานแบบเสือหมอบ อะไรงี้ใช่ไหมคะ
เราปั่น
ปั่นจักรยาน
เน้นการมีส่วนร่วมเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งเร็ว
มัน ค่ะ
เดินก็ได้
อ้อ
วิ่งก็ได้ปั่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมเดี๋ยวรายละเอียดอย่างที่ผมเนี่ยจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้
ก็คือ 12-13 มิถุนายน
เบื้องต้นนะครับวันนี้
ค่ะ
12-13 นะครับ โอเคอันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการนะครับอีกอันนึงนะครับที่ผ่านมานะครับในปีมหามงคลนี้นะครับก็คือเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา6รอบนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมไปแล้วอันแรกคือบรรพชาสามเณรนะครับซึ่งวันนั้นได้รับพระมหา ความเมตตาจากคณะสงฆ์นะครับ
อ๋อ
ใช้วัดโคกภูวัดเจ้า
ค่ะที่เป็น ฤดูร้อนใช่ไหมคะฤดูร้อน
ใช่อันนั้นเป็นแต่ว่าเป็นเฉลิมพระเกียรตินะครับก็มีน้องๆหนูๆหลายอำเภอหลายแห่งนะครับและผู้ปกครองสนใจก็ส่งบุตรหลานเข้ามาบรรพชาสามเณรนะครับเฉลิมพระเกียรติวันนั้นได้ตั้ง80กว่าคนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าบางส่วนก็มีการบวชต่อด้วยนะครับถึงเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลาสิกขาจากสามเณรก็มีบาง สามเณรบางรูปขอบวชต่อก็มีนะครับอันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะมีโครงการบรรพชาอุปสมบทก็คือบวชพระนะครับ
บัวต่อ ค่ะ ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 โดยเบื้องต้นทั่วประเทศนะครับจะบวชระหว่างวันที่14กรกฎาคมนะครับถึง3สิงหาคม
อืม
2567 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีกำหนดไว้ที่จะจำวัดเขาเรียกจำวัดเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่วัดส้มเกี้ยงตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับให้ใครที่สนใจที่จะร่วมบรรพชาอุปสมบทนะครับได้นะครับสมัคร
อืม บรรพชา ค่ะ
มาสมัครได้ที่ทำการปกครองจังหวัดก็คือชั้นที่3สารการจังหวัดและที่ว่าการอำเภอทั่วอำเภอนะครับ
ค่ะ
เริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 มิถุนายนนะครับซึ่งท่าน
30
มาร่วมโครงการเรามีเขาเรียกอะไรเครื่องอัฐบริขารเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็มีพิธี
ใครที่สนใจ โอ้โฮ
บรรพชาตามหลักเกณฑ์ตามกำหนดครบหมดทุกถ้วนนะครับเพียงแต่ขอความ
ครบ ใครที่สนใจนะคะ
ใครที่สนใจ โดยเฉพาะข้าราชการนะครับตอนนี้มติครม.มาแล้วครับท่านสามารถ ร่วมโครงการได้โดยไม่ถือเป็นวันลานะครับก็ถือว่า
อืม
ท่านปฏิบัติซึ่งจริงก็ตรงนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์เชิญชวนตอนนี้ก็มีหลายท่านที่สนใจผมเองจริงๆก็อยากจะบวชกันกลัวว่ามันติดภารกิจแล้วเนาะ
<chuckles> <chuckles>
แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ผมยังอีก 3-4 เดือนผมก็ต้องเกษียณราชการก็เลยกลัวว่า
ใช่ อยู่กันก่อนค่ะ <chuckles>
นะครับก็เลยประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับใครที่สนใจที่อยากจะมาร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติเขาเรียกบรรพชาอุปสมบทนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงวันที่30มิถุนายน
ใช่ค่ะ ค่ะ มิถุนายน
2507ที่ศาลากลางชั้น3หรือไปที่ว่าการอำเภอทั่วอำเภอได้เลยครับนะครับ
ค่ะ ค่ะใครสนใจนะคะ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอได้เลยค่ะหรือว่าจะติดต่อศาลากลางจังหวัดตากก็ได้เลยนะคะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะได้บวชด้วยแล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567กันอีกด้วยค่ะ
ช่วงนี้จะมีโครงการเฉลิมพระเกียรติค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่ผมจะมาร่วมพิธีนะครับก็มี
เยอะ ค่ะ
พิธีเรื่องเกี่ยวกับของ เป็นพิธีเรียกอะไร
ตักน้ำ
ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
อ๋อ
เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567นะครับซึ่งถือเป็นช่วงสัปดาห์ช่วงนี้คือวันวิสาข
ค่ะ ค่ะ
บูชาซึ่งถือเป็นวันสำคัญที่ชาวโลกให้ความสำคัญนี่คือวันที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับซึ่งเมื่อเช้านะครับผมก็ได้ไปร่วมพิธีกับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับก็ที่วัดมณีบรรพตนะครับก็มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล1ของเทศบาลมาร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมทั้งวันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือเป็นโครงการแล้วก็พรุ่งนี้นะครับวันวิสาขบูชาผมก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับวันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญของโลกเลยนะครับแล้วก็ประเทศไทยได้มีการจัดสัปดาห์รณรงค์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องใน
ใช่ค่ะ
เทศกาลวันวิสาขะอยู่ก็เชิญชวนนะครับเช้าก็จะมีตักบาตรทุกวัดนะครับของผมจะไปตักบาตรที่วัด
ค่ะ
มณีบรรพตตอนช่วงเช้านะครับแล้วช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะครับผมก็จะไป ร่วมเวียนเทียนที่วัดมณีบรรพตนะครับท่านใดอยากไปร่วมเวียนเทียนด้วยกันใส่บาตรด้วยกันก็เชิญเชิญนะครับตอนเช้าเนาะแล้วก็ตอนเย็นก็เชิญชวน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับอำเภออื่นหรือตำบลหมู่บ้านก็ไปที่วัดที่ใกล้บ้านท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอแบบประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะในชั่วโมงนี้ก็คือสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดตากนะคะก็ มีกิจกรรมปล่อยปลาค่ะท่านผู้ว่าคะก็จะเชิญชวนนะคะทำบุญปล่อยปลามหากุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาครั้งที่6ค่ะสามารถที่จะมาร่วมได้นะคะที่ท่าน้ำหน้าอาคารหอกิตติคุณอำเภอเมืองตากจังหวัดตากค่ะ
พรุ่งนี้ผมก็จะไปเพราะทางสมาคมสื่อมวลชนเชิญผมไปผมจะไปเป็นประธานปล่อยปลานะครับร่วมทำบุญด้วยกันเนี่ยน้อย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ปล่อยสัตว์ที่มีชีวิตก็ถือว่าสร้างเขาเรียกเป็นบุญใหญ่นะมากุศลนะพรุ่งนี้ทางท่านนายกสมาคมมั้งเชิญผมไปแล้วผมจะไปด้วยหลังจากที่ผมไปทำบุญที่วัดมณีบรรพตตอน
สร้าง มหากุศล ค่ะ ค่ะ
7:30 แล้วผมจะร่วมด้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่
อา อ่า
ท่าน้ำ
หอกิตติคุณค่ะ
ของทุกคนนะครับ
แค่ใบละ100ใบละ 100เองนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็มาร่วมปล่อยปลาร่วมทำบุญกับสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดตากได้เลยค่ะพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ ครับ ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่9โมงค่ะ9โมงถึง11นาฬิกาค่ะ
เพราะช่วงนี้ เราต้องช่วยกันรณรงค์ในเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมการปล่อยปลาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ให้มี เรียกอะไรสัตว์อยู่ในแหล่งน้ำของธรรมชาติซึ่งที่ผ่านมาต้องขอบคุณทางสมาคมสื่อนะครับ
ค่ะ
จัดทุกปีผมอยู่ที่นี่7ปีจัดทุกปีแล้วได้มีโอกาส
จัดทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ไปร่วมเกือบทุกปีมีบางปีซึ่งอาจจะติดขัดนะครับตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ที่ผมขออนุญาตนำเรียนคือสภาพภูมิอากาศตัวนี้
ค่ะ
ต้องคอยระวังนะครับเมื่อเช้าประมาณ 5:00 นนะครับได้มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับที่4นะครับเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยรวมทั้งบริเวณมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับคือสรุปประกาศนี้คือวันที่21คือวันนี้นะครับถึงวันที่24พฤษภาคมนะครับ อุตุมีการคาดการณ์ว่าจะมีพายุลมนะครับเข้ามาทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้นะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคเกือบทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับซึ่งจากการคาดการณ์นะครับของจังหวัดตากเราแต่ละวันเนี่ยคือวันที่ 21 เนี่ย ภาคเหนือทั้ง 17 จังหวัดโดนหมดเลยนะครับจังหวัดตากก็โดนด้วย
อืม
22 ก็มีจังหวัดตากด้วยนะครับแล้วก็วันที่ 23 24 ก็ยังมีจังหวัดตากเพราะนั้นประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องรับทราบนะว่าช่วงนี้ต้องคอยระวังพายุฝนอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะในช่วง
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับมีการพยากรณ์ตั้งแต่เช้านะครับคาดว่าจะมีฝนประมาณ
ค่ะ
60% ของพื้นที่นะครับ
อืม
ถึงพยากรณ์ ตกหนักถึงบางแห่งนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
จะมีถ้าดูในรูปที่ทางอุตุประชาสัมพันธ์นี้สีเหลืองทั้งประเทศนะครับมีประมาณสัก 5-6 จังหวัดเท่านั้นที่ผมดูตอนนี้ก็จะมีแถวชัยนาทยังไม่มีแล้วก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังขาวอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ของบ้านเราเนี่ยสีเหลืองก็คือหนักแล้วก็จะมีบริเวณชายขอบของฝั่งอีสานกับทางภาคเหนือตอนบนแถว เนี่ยที่ดูนะครับก็คือเชียงรายพะเยาน่านนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องคอยระวังนะครับ
ใช่ค่ะ
จะเดินทางไปไหนดูทั้งในเรื่องของฝนฟ้าเดินทางรวมทั้งเรื่องอาคารสถานที่นะครับที่ผ่านมาจังหวัดตากเราเนี่ยก็ประสบเหตุหลายอย่างนะครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ลม ค่อนข้างแรงแล้วก็ปีนี้อากาศแปรปรวนเยอะก็คอยระวังกันแล้วกันนะครับก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เฝ้าระวังมาระวังแล้วก็
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวัง
ฟังการพยากรณ์หรือ สื่อต่างๆที่ประชาสัมพันธ์ให้พวกเรารับทราบด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ มีอะไรจะ เพิ่มเติมไหมคะช่วงท้ายนี้ <chuckles>
ไม่เพิ่มนะครับวันนี้พูดเร็วมาเร็วเค็มเร็ว
ก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะมี คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์ด้วยสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนี
สวัสดีครั่บ
ค่ะ
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมานะ
<chuckles>
ขาดไปหลายหลายช่วงครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกในปีนี้เลยก็ได้ ก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกันตลอดค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวทางอสมทตากของเราเนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดด้วยเราติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบคุณข้อมูลข่าวสารต่างๆจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะท่านสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ค่ะวันนี้ท่านมาตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ผ่านทาง ไลฟ์สดทาง Facebook อสมทตากกันอีกด้วยแล้วก็ทางคลื่นวิทยุอสมทตาก FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์เวลาดีเวลาเดิม 11 น.ถึงเที่ยงค่ะ ก็อยู่กับดีเจน้องออยกนกวรรณไทยแท้นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าสมมุติเวลาเหลือเดี๋ยวเปิดเพลงให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ฟังกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่เกิดมาฉันจำความได้ ปู่ย่าตายายสอนไว้ให้จดให้จำ
พื้นดินที่เดินเหยียบย่ำหล่อล้อมไม่ด้วยหัวใจ มีน้ำตกใสไหลเย็นคือบ้านเรา
แสงจันทร์ส่อง เมื่อมองฟ้าตรงที่เก่า ลมโชยเหน็บหนาวคิดถึงบ้านเราเคยพักพิง
เห็นรอยยิ้มวันสดใส ดังกระทงสายแม่ปิง เหมือนชีวิตคนไหลลอยไป ลอยมา ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่เลือนเมืองตาก จะมีพลังแข็งแรงยิ่งเจ้าตากสิน จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน ด้วยพระบุญบารมีเจ้าตาเกรียงไกร
มนเมืองตาก จากไปหัวใจไหว วัน หากคิดถึงฉันคิดถึงกันจงรีบคืนถิ่น
ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่เลือนเมืองตาก จะมีพลังแข็งแรงยิ่งเจ้าตากสิน จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน ด้วยพระบุญบารมีเจ้าตาเกรียงไกร
มนเมืองตากจากไปหัวใจไหว วัน หากคิดถึงฉันคิดถึงกันจงรีบคืนถิ่น
ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน
ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน แม่น้ำปิงไหลลอยใจ รวมกัน
ฉันอยากชวนเธอไปเที่ยวเมืองตาก เราจะพากันไปเที่ยวเมือง